บินไปแล้ว ตัวใหญ่ด้วย ยังอยู่ยังมี ครับสวัสดี ตอนเที่ยงเย็นๆเที่ยงบ่ายๆนะครับผมก็พาท่านผู้ชมออก อ่อยปลา แล้วจะตักปลากันนะครับผมกับน้าจ้อยนะครับผม ก็ แม่น้ำตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำท่าจีน ซึ่งการตักปลานะครับผม ก็คร่าวๆคือทฤษฎีไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือ เนี่ยครับตามผักตามหญ้าอะไรพวกเนี้ย ให้เราเอากากมะพร้าวนะครับ มาโยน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 ตักโยนโยนโยนไว้นะครับผมแล้วก็ ขึ้นไปเหนือเรื่อยๆ พอถึงเวลาประมาณทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีเราก็ตักลงกลับลงมาได้เลยนะครับ เนี่ยครับการอ่อยก็ใช้กากมะพร้าวสาดไปในพุ่ม หญ้านะครับผม ก็ใช้เรือขับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความเร็วนะครับผม
วันนี้เราตามล่าปลาแรด
ปลาแรดใช่ไหม
EP ที่แล้วเราปลายี่สก
ปลายี่สกอันนี้ปลาแรด
ปลาแรดกับปลาหมอตะกับ
ต้องเอาว้าว
<laughs> จะได้หรือ คนที่แล้วเราพลาดกับปลาหมอตะกับ
พลาดจากปลาหมอตะกับ ก็ได้อ่อยไป เรื่อยๆนะครับผมอ่อยไปเรื่อยๆจนใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ก็ เราปลาที่เราจะหวังก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนปลาแรด ยี่สก ยี่สกพวกปลากินพืชทุกชนิดนะครับผมกินพืชกินกากมะพร้าวนะครับผม คือวัตถุดิบเราก็ใช้จาก ธรรมชาตินะครับผม
มันไม่อยู่
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนที่นั่งกันนะให้นายจอยมาตักนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทางนี้
ทางนี้
เรือก็ลำใหญ่เกิน เราก็เบี่ยงกัน ครับ สองตัวมีอยู่
เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียง ปลาส้มปลาส้ม บินไปแล้ว ตัวใหญ่ด้วย บินไปจอดพอดีเลย ติดหลังแล้วติดหลังแล้วตักต่อเลย ติดหลังแล้วตักต่อเลย
เฮ้ยไม่รอนี่หว่า
เผื่อมันเลาะ
นี่จริงนะ เลาะเป็น
ยังอยู่
ได้มาแปด
เพิ่มมา หันมาเถอะ
สายบันเทิงครับสายบันเทิง
ไม่ทันซ้ำ เอาออกก่อนไหม
ไปแล้วจ้า ออกไปหมดแล้วมั้ง
ไม่น่าออกมันล้าแล้วปลาเรา อ้าว ไปซะแล้ว
ตักปลาปลาหาย พอ
<laughs>
พอก่อนพอ พอก่อนอายเขา
<laughs>
ตัก ตักปลาปลาหายหมด
แบบติดหัว หัวติด ห่างไปก่อนซะแล้ว นั่นไง
พี่เอาห่างลง
ใช่เอาลงหน่อยเดียวเอาลงเยอะเลยดีกว่าผมว่า เอาลงสุดเลยดีกว่า
ได้หมดแหละน้ำมันไหล
ถ้าลงเผินปุ๊บหางมันไปก่อน อือหือ อือหือ ยังอยู่ยังมี
เหลือตัวนะ
เหลือหนึ่งตัว สองตัว บินหมด
ตักไงให้ติดปาก คำพูดนี้ข้างล่างเขาไปยัด
ใช่ตักไงให้ติดปลา แล้วทำไมไม่รีบเอาขึ้น ปลาบินหนีหมด <laughs> ตักออกมาด้วยเลย ก้อนนั้น ไปแล้วทีเนี้ย นอนไม่โดดเลยตัวเนี้ย
น่าจะอิ่ม
โบเบ
เฮ้ย
ปลาหมอ
ครั้งแรกในชีวิต
โห หมอยักษ์ โคตรใหญ่อ่ะ
หมดปลาแล้วท่านผู้ชม
<laughs> หมดปลาแล้ว ได้ปลาหมอแล้ว นี่ปลาหมอใหญ่ด้วย แจ๋วสิอย่างเงี้ย
ครั้งแรกเลยนะในชีวิตเลยนะ
โอเควางเลย
ใหญ่อะ
ตักแบบนิ่มๆ นิ่มจนไม่มีสิ่งมีชีวิต <laughs> ตักแบบนิ่มๆนิ่มจนนั่นน่ะมี
ว่ามันได้แต่ปลาอะไรแปลกๆ
อันนี้ปลากระบอกไง
ไม่หรอก
ปลากระบอกสิ
บ้านเรียกปลาเศรษฐี
อ๋อเกทีคนละสายพันธุ์คนละกระบอก
เหมือนปลาจีนนะ
ไม่อร่อยใช่ไหมปลาเนี่ย
มัน ถามว่ามันอร่อยไหม
มันแล้วแต่คนทำอีกอะ
ผมเคยกินแต่พวกปลาแดงปลาขาว
นี่
ปลาพวกนี้ผมยังไม่ค่อยได้กิน
นี่
แม่จะเลี้ยง
ผักชนไปจ้อย เอ้าอุ้ยได้ อ้าว วาดเข้าเหรอเดี๋ยวนะจ้อยน้ำแดงมั้ย
สงสัย
ลงอิลีทน่าจะกินละ
อันเนี้ยคิดอยู่
แต่ น้านะบอกว่า ไม่ เขาเลิกจับ จับอีกทีวันที่29
ใครอะ
นะด้วนนั้นไง
อ๋อ ก็พรุ่งนี้ไงวันที่9
ใช่
หมดรอบคอร์ส
ใช่ เขาบอกฮะ ไม่เอาจิ้งหรีดมาลง บอกผมไม่เคยสำเร็จ ก็เลยไม่ได้ลง
เขาได้ปลาอะไร
แม้เขาขึ้นมา ยกรอบเขา แต่เขาก็ได้ปลาลึงกัน ปลาลึงเทโพ
ไม่นั่นดิเขาบอก มาไหนๆเราก็รู้จักมานาน ขอรอบนึง
ตัวเมียมันโดดแล้วใช่ไหม นั่น
ตัวเดียวเอง
อิ่ม
มันไม่โดด
ใช่มันอิ่ม กิน กาบมะพร้าวจนอิ่ม
เฮ้ยวันนี้ทำไม
เฮ้ย
ตักอะไรเนี่ย ฮะ
สลิด
โอ้โหเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วพี่ <laughs> แต่ละอย่างป่า เอาแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าอะไรพวกปลาตะเพียนพวกปลากินพืชปลาโน่นปลานี่ เจอสลิดเขาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วพี่
เฮ้ยไม่แน่อาจจะเจอพวกปลาขาวก็ได้ ปลากดก็ได้พวกปลาล่าเนื้อทีเนี้ย
เฮ้ยผมตักมานานมากเลยนะ ปีนึงนะไม่ได้นั่นนะเพิ่งเคยเจอเนี่ยปลาหมอปลาสลิดเนี่ย
ไม่ เพิ่งเคยเจอ
มันยังไงเนี่ยเอาแล้วดิ
<laughs> เพี้ยนเพี้ยน
ส่งท้ายถือว่าเราส่งท้ายในรอบปีนี้เนาะ
ฤดูกาลไงปิด เราเลิกตักเพราะน้ำแดง แต่บางคนเขาก็แอบตักกันแต่พวกผมไม่ตักกันนะครับ หาปลาใหญ่ดีกว่า
นั่นเนี่ย
ฝั่งนู้นไง
ครับ ผมจำพุ่มไม่ได้
ติดไว้ ตับคุ้มหน้า เดี๋ยวเจอตัวใหญ่ หลุด สวิงหลุดไปแล้ว
พังครับ พังครับท่านผู้ชมสวิงผม
นั่นบินหนีแล้ว
นั่น เออเหอะมันหลุดอะไรเนี่ย
ไอเนี่ยมันต้อง เอาน็อตตัวยาวๆกว่านี้
โอ้ย
น็อตสั้นหลุดไปแล้ว
หลายปีแล้วพี่
นั่นแหละต้องหาน็อตที่ยาวๆเป็น
อื้อหือ
2 นิ้วนู่น
ปลาหมดเลย
ต้องน็อตยาว2 นิ้ว ไม่งั้นไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนดัมสวิงกันใหม่ครับ
ไม่ได้ละ
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
นะครับนี่เต็มกระมัง พอได้ประมาณ 4-5 โล ไม่ได้เยอะนะครับผม อ่ะต้องขอลำลากันไปก่อนเก็บสวิงม้วนกลับบ้านครับผม ก็สวัสดีครับ